สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ สิบสี่ เดือน สี่ สองห้าหกสี่ มาแบ่งปันค่ะเพื่อนๆจ๋า สามนอยมัดรวม สูตรสองตัวบนล่าง อันนี้ผลฮานอยของวันที่ สิบสี่ นะคะ เพื่อนๆรอลุ้นตอนเย็นค่ะเพื่อนๆจ๋า ว่าแอดมินจะเจาะเข้าหรือว่าเจาะหลุดเนาะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องน้องนิปุนทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ตัวเลขมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ วันที่ สิบสี่ เดือน สี่ ก็จะเด่น เด่น สี่กับสามค่ะ สายวิ่งสายรูด นำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ดูเพื่อความบันเทิงค่ะเพื่อนๆจ๋า สี่กับสาม สี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าค่ะ สามก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ด และก็สามเก้าค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆคนไหนชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะค่ะ เพราะว่า ตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะ เพื่อนๆจ๋าเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แอดมินก็รีบค่ะเพื่อนๆจ๋า พอดีแอดมินก็มีตัวเล็กด้วยเนาะ กำลังจะตื่นค่ะเพื่อนๆจ๋าแอบมาอัดคลิปมาแบ่งปันตัวเลขให้เพื่อนๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ